ครับ เรามาต่อกันเลยในข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับ meaning in context นะครับ ข้อตั้ง ห้า ข้อนี้เนี่ย มันจะเกี่ยวกับคำศัพท์ในการที่นักเรียนจะต้องหาคำศัพท์ที่ถูกต้องลงไปเติมในช่องว่าง เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เรามาเริ่มข้อ ยี่สิบเอ็ด เลย The enemy finally agreeing to return all the captive and retreating from the territory. The enemy ศัตรูเนี่ยท้ายที่สุดแล้วทำไมตกลงที่จะคืน all the captive นะครับ all the captive แปลว่าอะไรเอ่ย นักโทษนะครับ แล้วก็ถอย ถอยทัพ ถอยกำลังจากอาณาเขตนะครับ ศัตรูตกลงที่จะคืนนักโทษแล้วก็ถอยทัพจากอาณาเขตอะไร อ่ะ มาดูกัน ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง อันนี้อ่านว่า rebel rebel ไม่อ่านว่า rebel นะครับ อ่านว่า rebel and neighboring มาดูคำศัพท์กัน คำศัพท์ rebel นะครับ รากศัพท์เนี่ย รากศัพท์ อืม น่าจะเคยสอนแล้วเนาะ รากศัพท์ bel นะครับ รากศัพท์ bel หรือ belly นั่นเอง แปลว่าสงคราม เนาะ รากศัพท์อันนี้เนี่ยแปลว่าสงคราม นะครับ คำว่า rebel เนี่ยแปลว่ากบฏนะครับ neighboring คือข้างเคียงนะ บริเวณใกล้เคียงนั่นเอง ต่อมา withdraw หรือ withdrawal นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอบ่อยๆก็คือที่ธนาคารครับ withdraw แปลว่าถอน ต่อไปถ้าเกิดนักเรียนเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็จะมีคำศัพท์นี้บ่อยเหมือนกัน เวลาที่นักเรียนจะถอนรายวิชา เขาก็จะเรียกว่า withdraw นะครับ กับ unknown นะครับ un เนี่ย ถ้าเกิดอยากใช้ un แล้วบวก verb เนี่ย มันจะต้องเป็น verb ช่องสาม un บวก verb สาม จะกลายเป็น adjective นะครับ unknown ในที่นี้ก็คือ คืออะไรที่ไม่รู้จักนั่นเอง ต่อมานะครับ สาม proceed กับ cultivate proceed ดำเนินการ cultivate นะครับ cultivate คือ ซึ่งมีการพัฒนานะครับ ข้อ ห้า surrender surrender ยกธงขาว ยอมแพ้กับ occupy นะครับ occupy คือยึดครอง แล้วก็สุดท้าย diversify นะครับ หลากหลาย diversity diversify นะครับ แล้วก็ abandon ละทิ้ง อ่ะ มาดูซิว่าคำศัพท์คำไหนที่จะไปแทนที่เราได้ดีที่สุดนะครับ มาดู อ่ะ ลองดูช้อยแรก ศัตรู ก่อกบฏ ยินดีที่จะคืนนักโทษ อันนี้ไม่น่าใช่แล้วเนาะ ต่อมา ศัตรูถอนกำลัง ถอนนะครับ นักโทษอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ถอยออกมาในดินแดนที่ไม่รู้จัก unknown territory ศัตรูเนี่ยไปยึดครองที่ที่ดินเนี่ย ไม่รู้หรอว่ามันเป็นอาณาเขตของใคร อันนี้โอกาสน่าจะยากไปหน่อยนะครับ ต่อมาข้อ สาม ศัตรูดำเนินการที่จะคืนนักโทษนะครับ ในอาณาเขตที่มีการพัฒนา หรือศัตรูยอมแพ้นะครับ แล้วก็ถอยอะไรต่างๆนานาเนี่ยในอาณาเขตที่ได้ยึดครองไปนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายศัตรูหลากหลาย อันนี้ตัดก่อนเลยไม่เข้าพวกเลยนะครับศัตรูก่อกบฏเหรอ ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าอันนี้ความหมายตรงนี้เนี่ยมันคือคืนนักโทษแล้วก็ถอยทัพนะครับ ฉะนั้นเนี่ยศัตรูที่คืนนักโทษแล้วถอยทัพแปลว่าเขาต้องสู้ไหม ไม่น่าจะสู้แล้วนะครับ น่าจะยอมแพ้ละนะครับ แล้วก็คืนอาณาเขตที่เคยยึดครอง ต่อมานะครับ ข้อ ยี่สิบสอง After John his classmate the teacher him after school for the entire week หลังจากที่จอห์นทำอะไรกับเพื่อนร่วมห้องของเขา จอห์นทำอะไรเพื่อนร่วมห้อง แล้วก็ครูเนี่ยก็จุดๆๆเขาตลอดทั้งสัปดาห์เลย นะครับอ่ะมาดูข้อ หนึ่ง punch uh, sorry punch ต่อย impede นะครับ impede คืออุปสรรคนะครับ impede ต่อมา ต่อมานะครับ comfort comfort หรือ comfortable ที่เคยเจอบ่อยๆ ก็คือปลอบใจ ทำให้สบายใจเนาะ observe สังเกต bully อ่ะข้อ สาม bully ทุกคนน่าจะรู้จักแกล้งนะครับ แล้วก็ detain คือกักตัว compliment ชม อันนี้ก็คือควบคุม ความหมายคล้ายกับ detain นะครับคำนี้ แล้วก็ข้อ ห้า cheated โกง แล้วก็ neglect ไม่สนใจนะครับ อ่ะ มาดูความหมายซิว่าอันไหนน่าจะเข้าพวกที่สุด หลังจากที่จอห์นอ่ะข้อหนึ่งจอห์นต่อยเพื่อน ครูก็อุปสรรคหรือขัดขวางนะครับ ขัดขวาง ขัดขวางเขาหลังเลิกเรียน คืออะไรวะ ต่อมา อันนี้ขอตัดผิดเลย จอห์นเนี่ยทำปลอบใจเพื่อนนะครับ ครูเลยสังเกตจอห์นตลอดทั้งสัปดาห์เลยจอห์นแกล้งเพื่อน ครูเลยกักตัวหลังจากเลิกเรียนตลอดทั้งสัปดาห์ เออ อันนี้อาจจะใช่ ต่อมาข้อสี่ จอห์นชมเพื่อน จอห์นชมเพื่อนนะครับ ครูเลยควบคุมตัว ตัดทิ้ง ข้อห้า จอห์นโกงนะครับ ครูก็ไม่สนใจเขาตลอดทั้งสัปดาห์ ได้ข้อนี้แล้วล่ะ ข้อสามนะครับ cheated ไอ้เออ sorry ข้อสาม bully นะครับ อ่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโกงกันดีกว่านะครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง นอกจาก cheated อ่ะ มาดู โกงนะครับ โกงเนี่ย ถ้าเกิดศัพท์การเมืองเนาะ corruption นะครับ มีคำว่าอะไรอีก defraud นะครับ hoax อันนี้ก็แปลว่าหลอกลวงนะครับ อันนี้จะแปลว่าหลอก มีอะไรอีกนะครับ deceive trick trick ก็ได้แต่ความหมายมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ trick หรือ tricky ถ้าเกิดเป็น adjective นะครับ แล้วก็ fraud defraud กับ fraud ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ คำศัพท์โกงประมาณนี้นะครับ trick คำนามแล้วก็ fraud fraud เป็นคำนามนะครับ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับ ยี่สิบสาม New evidence show that as employer their managerial skill they become better at จุดจุดจุด the right person for the right job นะครับ อ่ะ มีหลักฐานชิ้นหนึ่งระบุไว้ว่า ระบุไว้ว่า ระบุไว้ว่าอะไรนะครับ ผู้ว่าจ้าง employer ผู้ว่าจ้างเนี่ย จะจุดจุดจุดใน skill การบริหารจัดการนะครับ ทักษะ ทักษะบริหารจัดการนะครับ เขาเนี่ย become better เก่งในด้านอะไร ด้านจุดๆ คนที่ถูกต้องให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกนะครับ อ่ะ มาดู ยี่สิบสาม evidence หลักฐานเนาะ developed นะครับ develop พัฒนา compiling นะครับ รวบรวม รวมแล้วกัน อ่ะ lower ด้อย control ควบคุม adjust แก้ไข แล้วก็ consider พิจารณา increase เพิ่ม contradict แตกต่าง อันนี้รากศัพท์อันนี้เราเคยเรียนละ contra เนี่ยเป็น เอ่อสิ่งตรงกันข้ามนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมีคำนี้ เป็นแปลว่าเดาได้เลยว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันแตกต่างกัน แล้วก็ข้อ ห้า sharpen นะครับ sharpen คือ ทำให้แหลมคมอะนะครับ sharpen sharpen มาจากอะไร มาจาก adjective แล้วก็บวก en นะครับ sharpen adjective หลายคำนะครับ สามารถเติม en ไว้ข้างหลัง ซึ่งจะทำหน้าที่กลายเป็น verb ได้นะครับ sharpen เนี่ยแปลว่าเหลาก็ได้แปลว่าทำอะไรบางอย่างให้มันแหลมคมให้มันเก่งให้มันแตกฉานนะครับ ซึ่ง sharpen ในที่นี้เนี่ย แปลว่า ขัดเกลาอะเนาะขัดเกลา หรือแบบให้เก่งในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ recruiting นะครับ recruiting ก็คือการสรรหานะอ่ะมันย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ adjective บวก en นะครับ อย่างเช่นอะไร wide wide ที่แปลว่ากว้าง widen ทำให้กว้าง bright ที่เป็น adjective เติม en brighten นะครับ ก็แปลว่าทำให้สว่างนะครับ อ่ะ มาดูซิ หลักฐานเนี่ยบอกว่าอะไรผู้ว่าจ้าง ทักษะการบริหารจัดการ พวกเขาเก่งในด้าน จุดจุดจุดนะครับ คือประโยคหลังมันก็บอกอยู่แล้วอะว่ามันเป็นความหมายด้านบวก ถูกปะ ความหมายด้านบวกเสร็จปุ๊บ แปลว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องบวกป่ะ นะครับ แปลว่าเขาต้องมีทักษะการบริหารจัดการที่มันดี เขาเลยเก่งในด้าน หาคนไปลงในตำแหน่งงานที่ถูกต้อง ฉะนั้นอะไรที่มันความหมายมันเป็นด้านลบขอตัดทิ้งก่อน lower ตัดทิ้งนะครับ อ่ะมันเหลือ หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ Develop พัฒนานะครับ พัฒนา แล้วก็ compiling รวบรวม รวบรวมคนที่ถูกสำหรับตำแหน่งงาน อ่ามาดูข้อ สาม แก้ไข แก้ไขไม่น่าเกี่ยวนะครับ ข้อ สี่ เพิ่ม หรือข้อ ห้า ขัดเกลาทักษะบริหารจัดการให้มันดี แล้วก็พวกเขาเลยกลายเป็นมีความสามารถในการสรรหาบุคคลเพื่อตำแหน่งงานที่ถูกต้อง อันนี้ข้อ ห้า ความหมายดีที่สุดนะครับ ต่อมาข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ Every educator interview said there is great จุดจุดจุด in studying abroad. Student today need to be prepared to have career นะครับ educator นะครับ เหมือนกับ education นั่นเอง การศึกษา educator ลงท้ายด้วย er กลายเป็นคน ในที่นี้คือนักการศึกษา นักการศึกษาบอกว่าอะไร อ่ะ ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ว่า ว่าอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกัน เนี่ย มันมีอะไรที่ great มาก ๆ เลย มาก ๆ เลยในการ study abroad study abroad คือเรียนต่างประเทศ นักเรียนเด็กๆในวันนี้เนี่ย ในปัจจุบัน today ไม่ได้หมายความว่าวันนี้นะ แต่ว่าในปัจจุบันก็ได้ ต้องเตรียมตัวที่จะจุดๆอาชีพของพวกเขานะครับ นักการศึกษาบอกว่าอะไรดีนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมตัวด้วย อ่ะ ข้อหนึ่ง worry กังวลกับ academic ก็คือด้านการศึกษา ต่อมาข้อสองนะครับ hazard hazard อันนี้เป็นความหมายไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเนาะ เป็นอันตราย ยืดหยุ่น flexible reward รางวัล แล้วก็ globalize นะครับ กว้างขวาง เพราะคำว่า global เนี่ย แปลว่าทั่วโลกนะครับ ขยายกว้างขวางไปทั่วโลก Competition แข่งขัน กับตลอดชีวิต long life long life education คือการศึกษาตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายความสนใจ กับ hand on hand on คือเกี่ยวข้องโดยตรง อ่ะ มาดูกันว่าความหมายอะไรที่จะเข้าพวกที่สุดนะครับ อ่ะ มาดูข้อหนึ่ง กังวลเกี่ยวกับการเรียนต่างประเทศนะครับ เด็กต้องหางานที่เกี่ยวกับด้านการศึกษา เอ้ย ไม่เข้าเลย อ่ะ มันเป็นอันตรายอย่างมากเลยที่จะเรียนต่างประเทศนะครับ ข้อสองเนาะ อันตรายอย่างมากเลย เอ้ย ทำไมเรียนต่างประเทศแล้วอันตราย เด็กต้องเตรียมตัว ในอาชีพที่มันยืดหยุ่น อืม อันนี้ขอตัดทิ้งเลย ข้อสามนะครับ การเรียนต่างประเทศเนี่ย มันที่เรียกว่าหัวดีมากเลยอะ reward นักเรียนต้องเตรียมตัวแบบว่าหางานกว้างขวางไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ การเรียนต่างประเทศไม่ได้การันตีว่านักเรียนจะสามารถทำงานต่างประเทศได้นะครับ เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยมันจำกัดเฉพาะ citizen ของเขาที่สามารถทำงานได้หรือว่าอาชีพเฉพาะมากๆนะครับ ฉะนั้นข้อ ข้อนี้อาจจะไม่ถูกต้องที่ควรนะครับ ต่อมาข้อสี่ การเรียนต่างประเทศมีการแข่งขันที่สูงนะครับ นักเรียนต้องเตรียมตัวที่จะหาหางานที่มันทำไม หางานที่มันแบบ เอ่อ ยืนยาวต่อไปได้นะครับ อาอาอาชีพที่มั่นคงหรือว่าบริษัทที่มันดีๆนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย interest กับ hand on นะครับ ได้รับความสนใจมากๆเลยในการเรียนต่างประเทศนะครับ ต้องหางานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ข้อนี้เนี่ยตอบข้อสี่นะครับ การแข่งขันสูง ฉะนั้นนักเรียนจะต้องหางานที่มันมั่นคงเนาะ ต่อมานะครับ อ่ะ ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ สุดท้ายละ ยี่สิบห้า automation นะครับ automation คือการใช้เครื่องจักรทำงานแทนคนนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า เนี่ย พอดีว่ามันมี keyword keyword ในที่นี้คือ conjunction conjunction despite อืม sorry <coughs> ถึงแม้ว่า ฉะนั้น despite เนี่ย เป็นการเชื่อมความขัดแย้ง มีคำว่าอะไรบ้าง โอ้เยอะมากแหละ despite in spite of แล้วก็ notwithstanding อันนี้ติดกันเนาะ notwithstanding สามคำนี้เชื่อมคำความขัดแย้งนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนคำอื่นๆ พวก although even though สามคำนี้จะบวกคำนามเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นลองสังเกตได้เลย ที่ตามหลัง in despite เนี่ย เป็นกลุ่มคำนามนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มคำนาม ถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์อ่ะเชื่อมความด้านหน้าเนี่ย เป็นความหมายด้านบวกเนาะ ฉะนั้นอีกตรงหนึ่งอีกประโยคหนึ่งจะเป็นความหมายด้านลบทันทีเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์ จุดๆๆสามารถ performance and talent of those who จุดๆ it นะครับ หาคำศัพท์ที่เป็นด้านลบก่อนนะครับอ่ะมาดูตัด choice ข้อ หนึ่ง weak อ่ะอันนี้ adjective บวก en กลายเป็น verb นะครับ แปลว่าทำให้อ่อนลง ทำให้เขาเรียกว่าอ่อนแอลงนะครับ improve เป็นความหมายด้านบวก ฉะนั้นขอตัดทิ้งนะครับ certify รับรอง รับรองกับ deviate นะครับ เบี่ยงเบนจากเบี่ยงเบน รับรองเหรอรับรองไม่น่าใช่นะครับ strength นะครับ strength เป็นความหมายด้านบวกแล้ว strength คือแข็งแกร่ง strengthen ก็คือเพิ่มกำลังหรือทำให้แข็งแกร่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เชื่ออันนี้ความหมายด้านบวกนะครับ เหลือข้อ สอง ข้อละ หนึ่ง กับ ห้า นะครับ destroy ทำลายกับ retrieve คือถอนตัว ถ้าเกิดเราตอบข้อ ห้า นะครับ มันสามารถ ไอ้เครื่องจักรเนี้ยมันสามารถทำลาย ทำลายอะไร performance เขาเรียกว่าสมรรถภาพ แล้วก็ทักษะของคนที่ถอนจากมัน ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ตอบข้อ หนึ่ง นะครับ ไอ้เครื่องจักรเนี่ยมันสามารถทำให้ performance ของคนเนี่ยมันด้อยลงนะครับสำหรับคนที่ rely on rely on ก็คือพึ่งพาพึ่งพิงมันนั่นเอง on แอลงกับพึ่งพานะครับ อ่ะ ได้ข้อนี้เลยนะครับ อ่ะ มาดู conjunction อีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือเชื่อมความขัดแย้งเนาะ แปลว่าอะไร อันนี้เชื่อมความขัดแย้งนะครับ ในส่วนของที่เป็นเชื่อมประโยคนะครับ มีเยอะมากเลย Though although even though even if นะครับ แล้วก็ on the other hand ในอีกมุมหนึ่งในอีกในมืออีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้เชื่อมความขัดแย้งเลย อ่ะ อันนี้ก็ความหมายเหมือนกันเนาะ แปลว่า แม้ว่า จุดๆๆแต่นะครับ แม้ว่า ถึงแม้ว่า แต่ ถึงแม้ว่า จุดๆๆๆแต่ นะครับ อย่าลืมนะ คำเชื่อมความขัดแย้งพวกนี้จะไม่ใช้ but ในการคั่นกลางอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอายกตัวอย่างแล้วกัน Although he is good at math อ่ะ ประโยคแรกได้ละ แม้ว่าเขาจะเก่ง math แต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่ต้องเติม but นะ ห้ามเติม but เด็ดขาด เพราะว่าคำว่า although เนี่ยความหมายมัน combo อยู่แล้วก็คือถึงแม้ว่าแต่นะครับ ฉะนั้นเราเขียนอีกประโยคนึงได้ได้เลย He is poor at science ได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลย อ่ะสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ใน part ของ vocabulary นะครับ ในส่วนของ part หน้าเราจะมาเริ่มกันที่เอ่ออ๋อเป็นคำศัพท์เหมือนเดิมนะครับ เป็น meaning recognition นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ